ผู้ชายกเเนนะย็เห็ดเป็ดผู้ชายวะเห็ดสองหน่วยน่าจะแตกแตกออกมดเลยพี่น้อยอันนี้จะเป็นเหาาิืนว่าพามันเนาะพาบุมบี้บองฝุ่นมะข่ายักได้น้องฝุ่นมาขายผักเรออบรรยากาศอยูด่ดอยจังสีมันก็ยุ่งย่ายขนาดเนะเ<อ>าะดักการะดาษนี่เอก สิ่งที่แปลกใหม่เนาะสิ่งที่แปลกจากหมู่บ้านเฮาเนาะบรรยากาศสบายดีตอนเสาร์พี่เนาะืัอน,นี้จะน่ากะอยู่ที่เขตผู้ด้อยคือเก่าพี่เนาะอยู่บ้านดักขนาดเมืองสัตว์ใสแค่กระตื้อเนาะเป็นบรรยากาศตอนเสาร์เนาะ ซึ่งว่าหมู่บ้านดังกล่าวก็เป็นหมู่บ้านสนเผาสนเผาตะเลียงเนาะอยู่เมืองซันใสแขกตะปอเฮานี่แหละเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ห้อมผู้เนาะอยู่กลางผู้เลยพี่น้อย <c oughs> ซึ่งว่าเมื่อน,นี้จะน่ากาสีมานำเสนอเลยกาเบิ่งวิธีชีวิตไททอดชีวิตของสาบานที่นี่เขาเจ้าสีเฮ็ดแบบใดเนาะซึ่งว่าช่วงนี้ก็เป็นส่วนฤดะูกคนแน การเขาาจอดชีดำรงชีวิตแบบใดกับอาจารยชีพา,าพี่ผนองติดตามมัสมแบบยาวๆเลยตอนพีน้องเนาะชีซานคายบ่แม่นแหละซานใสซา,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 านลายบ่าหางมหกน้อยคา,ายแน,น, <Okay. S 1> น่นอใสแน่ เอกระผ้าเนาะโอ้ผู้ชายผู้ชายก็เห็ดเป็ดผู้ชายวะเห็ด,หดอ๋อคือบ้านนอกนี่สานเครื่องใสยังสีนี่มิแต่ผู้หญิงเนะีผู้ชายเห็ดบ่เป็เนตั้งนี้มิแต่ผู้ชายเนาะ เเเเอเห็ดเป็นมดเนาะผพ้หญยิงกระเห็ดเพื่อกระเห็ดสิไปหาคุยอิ่วเพิ่นอากาศเย็นนะอย่นีนะนเนาะชนนชนใส่กันแบนนะ ซานี S S ่จักมือจังแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเล็ดแล้วเลยเหรอแม่นแหละลาไลายมือเต่อเนาะใส่เวลาไลยมือตกใส่เวลาเอาไหมยังมาซานไม่ป๊ะโอ้ทางนี้ก็มีเนาะไม่หมโอ้ เอาไว้หน่อมาเห็ดอันนั้นหน่อยขอบเป็นมาซานเครื่องใส่ในขอบข้วพี่น้องเออหน่อยกับผ้าเป็นบอกกับผ้าเนาะเอาไวเเา้เกียกเก่ยวเขาเกีย่ยวหมกแตงเกีย่ยวหมกอึเนาะเกีย่ยวสังกะไดยเมดเกี่ยวฟืน ได้ถึกแนวเกี่ยวเอาเนาะอันนี้วิถีชีวิตของพี่น้องเพิ่นทางนี้พี่น้องเอยใครยังยะไปใส่ไปให้อ้นี่เม็ดเฒ่าเพิ่นสิไปให้อายุกลาก็ยังแข็งแงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สู้ๆสูส้ๆบรรยากาศวันนี้กะคึมฝ่าคึมฝนพี่น้อยเป็นบรรยากาศช่วงฤดูฝนเพราะว่าเมื่อวานนันกการนี้ปกคลุมด้วยเมฆหมอกพี่น้องเป็นบรรยากาศตอนเสาสอเลยพี่น้อย น,นี่กับประมาณอยู่เจ็ดโมงปลายเลยพี่เนาะนเป็นเห,ล,นะหนล่าเขานะก็มีไรลั่งเตอได้อดยู่เทิงนี่พี่น่อย อยู่บ้านเฮานี่เป็นหมู่บ้านดัก,กนาดเนาะเป็นหมู่บ้านสนเผานี่กระแม่นี่นี่จะเป็นเหล่าเขาเลยเพิ่มพันมึงด้วยหญ้าพี่น้อยนี่ก็แม่นเหล่าขางของซาวบานเพิ่มมัดเท่านี้พี่น้อย เนเอามานำใส่เป็นประโยชน์เนาะพี่เนาะเนาะพี่น,ออน้องน,นี่อ๋เป็นลูกระเบิดแต่สมัยสงครามเพืออ่อนพี่เนาะนี่คนอนุรักษ์ไหวพีนออน่น่องนี่ นี่เพิ่นเอาปูนสาบไว้จอดไว้ซีเมนเป็นผ้าลูกระเบิดอยู่ไหนมันออกมดเลยพี่น้อยนี่สองนวยใหญ่เลยพี่น้อ่เป็นของอเมริกาเนาะที่เขาเจา ทีมในสปปลาวในสมัยก,ก่อนในสงครามพี่น้อยเป็นสิ่งเศษเรือในสมัยสงครามสองหน่วยน่าจะแตกแตกออกมดแหลบพี่น้อยอันนี้เป็นเหตุว่าพามันเนาะพาบุมบีอยู่ไหนน่าจะเป็นบุบบีเป็นาไรหน่วยอะไอยู่ไหนมันแตกออกอันนี้พ่นอนุรักษ์ไว้เิ่น เอาปูนเอาสังทาไว้น mm ี่พี่น้องเพราะว่าในเขตหมู่บ้านดังกล่าวนี่ก็มีหลายเด้อพี่น้องเอ้บางครอบครัวเจ้าก็เฮ็ดเสาเหล่าขาวอฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนฝอย จะเป็นเราเขาของพี่น้องคนทั้งนี้พี่น้องของสบาดทั้งนี้เนี่ยเราเขาพี่น้องคนเฮ็ดเราเขานี่เฮ็ด,ด้วยพาระเบิดที่แตกไปปางสงครามเนาะพี่น้องเนาะเป็นพาของมันเนาะ เป็นเอามาใส่ประโยชน์พี่อ้อยเป็นของอเมริกาเพี่นอนอนที่ยังตกค้างอยู่ในลาวเหาเนาะเป็นมาฮ็ดอ่าเศร้าเราเขา้ากระทนทานดี่ได้พี่อเอย เอามาใส่ประโยชน์เนาะหลังจากสินสิเออ่ินเสร็จสินสงคราบเนาะมันแตกแล้วพี่นอ้องอยพาของบอมบี้เนาะน่าจะประมาณนั้นนะพี่นอ้องยช่วงนี้ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ฝนตกแนะ่ฝนพฝอยเนาะบรรยากาศอยู่เขตผู้ดอยเฮา เพราะว่าบรรยากาศอยู่เคตังกาวนี่ปกคลุมด้วยอากาศเย็นปกคลุมด้วยเมฆฝนเนาะไปส่องแล้วดูฝนนี่มันจะมืดแน่นะพี่น้องเอ๊ เพินเราเข,าเข้าของสาบานพินมัดแท้นี่นี่ฝนตกแฮงครับพี่น้อยนี่พี่น้อง นายรังเตอบเลยทางนี้พี่น้อยเขาเจะเอาอันนั้นพาระเบิดบอมบีเนาะเอินกระแบ่งเนาบ่งบอมบีเนาะในสมัยก่อนที่ยังคงขางเรือเข้ามาใช้ประโยชน์เนาะนขามาใช้ประโยชน์มาเฮ็ดเศร้าเราเขาการในหมู่บ้านทางการนี่กอ่ะนายรังเติบพี่น้องเอย แท่นี้นะจะเป็นเราเขาของสาบานพนมดพี่น้อยเป็นมู่บานดักนาดเมืองสานใสแขงอัตปือเนาะเป็นมู่บานสนเผาสนเผาตะเลียงเนาะที่ตั้งอยู่เขตผู้ดอยเมืองสานใสเนาะเขตน้ำสุ โ้ยกกองเหล่าขอนจะมีผนเห็ดลงสบไวพีหน่อยเป็นลงสบเลยพี่หน่อยน่าจะหลายปีเลยพี่หน่อยเก่าแก่เป็นตั้งไว้อยู่กองเหล่าข่าว ีอสิ่งที่แปลกใหม่เนาะสิ่งที่แปลกจากหมู่บ้านเฮาเนาะเฟิร์นกาเฮ็ดไวท์เ,เนาะก็คือลงศพนี่แต่ละครอบครัวทางนี้นี่เขา,เจ,าจะเฮ็ดทาเฮ็ดไวท์แค่สี่หลพี่นออ้อยเพราะว่าเขตทางนี้เขาเจาะก็คือพีเนะาะบัดเฮานี่ คือพุทธมันมจะแตกต่างกันสิเขาเจาหนีแต่ละรัางคาเฮือนแต่ละขอบขอนขเขาจาจะเห็ดไว้เนอเอาไว้ลักษณะแบบนนะนี่แหละคืออเป็นโรงศพบ บรรยากาศมูบานเฮาเนาะกะบ,บรรยากาศบวกกับฝนโอย์บรรยากาศอยู่เขตผู้ร้อยหอกก็สิป,ประมาณนี้แหละพี่น้อกไปเอาเสียงว่าตอนนี้จะน,นาย่างกะอยู่ที่มูบานดากนาดเนาะเมืองสันใสแข้งตะปอเป็นมูบานส่นเผาเนาะส่นเผาตะเลียงที่ ตั้งอยู่เขตผู้ดอยกลุ่มน้ำสุเมืองสัตว์ใส่แข้งอัตปือเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยงว่าบรรยากาศตอนนี้ก่ะเย็นเนาะปกคลุมด้วยเมฆเลยกับพ่นฝอยพี่น้องเอ้ยเป็นบรรยากาศตอนเสาๆพี่น้องเอ้ยนี่กัประมาณอยู่เจ็ดแปะเจ็ดโมงป้ายเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศเย็นอากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย <c oughs> นี่แหละธรรมศาสตร์คือเพจคือดอยน้องๆเป็น,น,อ,น,อ,ปนอ,อ้ไปโรงเงี้ยนหมืน่น

<โ>ลบฝนก่อนหน่อยนึ่งนี่แหละวิธีชีวิตของชาวบ้านพี่น้องเพื่อนทั้งนี้พี่น้องเอง จะทันทีขันสันบันซองหมอกนี้ล่งขนาดพี่น้องเออ น้องยเพฟ่นมาปาพี่น like like ja ้อยมักแซงซองนวยนี่น้องไายคำโกลดกซิดเกาพี่น้อยนลกเขียนเกเจาหนานีแลพี่หน้ออ้าอบอุ่นใจหลายเนาะออแน้นไพ่หุกอนโอเคมักแคพไดน้องฟนมาคายผักบรรยากาศอยู่ดอยจังสีมันก็ยอ่ง่ขนาดเนาะเิ่มักแง มักออนบอเออไปมักอ,อืนบอกพอแล้วอันนี้มันไงรเอออันนั้นนั่นสี่สิบนสี่สบออสีันเยบพูดยานี่คนะสี 40, นะ่สิบแผเออได้ไข่เลีนสี่สิบส <40, 000. S 2> ีเอามักแตงนำเออเอาเลนน้อยหาพันบวนี่นาห้าพันกมี่หกพันกมี่ ต้นเจ้าอเอยือ้อหน่อยเท่าไรมือน้อหน่อยหาพันหาพันเจ้าบอกเตมอ้ตไอ้นองๆเป็นไฟหเียนบรรยากาศตอนสออนี้ะไกมาวนะมือนาอนนสิพันมือนี่ยเ่าไรหาพัน เอ๋อหมกอึงหมกแจงนี่ลูกแม่บ่เออไปคายน้ำกันเนาะเออหน่อหันปงมากเโอสุดหลอขึ้นโมหนึงเลยสุดหล่อตีกายโมป่อหาเนาะน่อฟินชิญางไปหรงเหยียนอยู่เจริญใส่ชลีบะหมักบสชลีย่งบะทันแต่ อาอมีมีทงผ้าเหรออู้ทองผางจริงๆฮันต์อิมจริงอุ้ยบ้านนี่เย็นทองผ้างกะบ้านนะจุกะขายบ่มีทงผ้างดิอ่ะยาดูจอกเค่ดูจอกตะบ้านเหรอแ่มาอุดนูนแม่เพิ่นเพิ่นมาสื่อมกแตงน้าจอกปะเน่มีมกแตงยั่งจุนี้อีก

พี poor, ่จักเอานักกอล์ย์แกผู้บ่าวผู้บ่าวที่ยี่ไปฮ้งเหียนผู้บ่าวสุดหล่อท่าดอกบินเนาะแต่บ้านไปหาฮ้งเหียนก็ประมาณอยู่สี่หลักสิบรรยากาศอยู่ดอยจังสี่หลพี่น้องไหม

บรรยากาศคักคักเป็นหมู่บ้านหนึ่งเนาะอยู่เมืองสันไซเฮาอยู่เขตผู้ดอยเนาะบรรยากาศต้นเสามืบอนี้คือยังไงเนียนเจ้าเมื่ออยู่เมื่ออยู่ดูกันโอ้ยมักอึง่ายว่ะใช่ใช่เบิ้งยกเบิ้ง มาอุดดูนแม่เพิ่เลิพี่น้องมอืนยใหญ่อะนะอแล้วหรอผู้บบาผู้เบาูบาเการยงมนเล้ยผู้บ่าผู้บ่าน้องๆยังไปอเเยหอเ่ไบก้กันนะ่เ,ะเห็ดจัไปถ้าไดอันนี้พี่น้องมาอุดนูนแม่ใหญ่เพิ่นสมิ่ง มักเอือสองน่วยน่ะกับมักแต้งเนาะแม่ใหญ่เพิ่นกัดสิไปขายต่อไปเกี่ยขายต่อกับป๋องน่อ,นองพันเอาน้องผู้นี้บดได้เขาหุ่เหียนบ่ย่างพิ่นเออพันว่าไปซื้อผักซื้อบิก๊กผัดโอ้พิ่นสิไปขายเออขายอันต์นี่หันบ่มีเงินหาเงินซื้อปึ่มซื้อบิก๊ก เขาเหียนเนาะพี่น้องเนาะในวิถีชีวิตของพี่น้องเพคนของชาวบ้านเพคนทีเขตผู้ดอยพี่น้องนี่น้องๆชาวดอยเพคนทีย่างไปห้องเหียนพี่น้อง โอ้น้องเคยสิไปองเหียนยางไปองเหียนผนพี่น้อยสาวบานดักกระนาดสาวเลิบสาวสาวสาวดิดบ่สุริดาเนาะเป็นสิยางไปโรงเรียน Tên bỏ tiếp

บางบรรยากาศวิถีชีวิตของพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านขนาดเนาะ,ะมีความเป็นอยู่ที่เรียบงายบ่ายเนาะนี่นนข้องฝากข้องฝากจากพี่น้องเพิ่นนี่มีมักอื้อมักแตกง <c oughs> เอ๊ะสาวคู่เิ่นอยุ่ทั้งเฮือนพีย,ย,ยเห็นเห็นเอเห็นหน่อยนึง <c oughs>